อยากให้มะนาวอยู่กันเป็นพวงเป็นกลุ่มแบบนี้ไม่ยากค่ะต้องเริ่มตั้งแต่เล็กๆค่ะ สวัสดีค่ะพบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะกับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะค่ะวันนี้ยายแมวจะมาบอกสูตรเด็ดนะคะในการรักษามะนาวให้อยู่กันเป็นพวงเป็นกลุ่มนะคะอยู่กันยังไงอยู่ได้ยังไงเราจะต้องเริ่มตั้งแต่เล็กๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะผลมะนาวหลังจากที่เขาออกดอกแล้วนะคะก็จะเป็นลูกเล็กๆอย่างนี้นะคะ โดยปกติแล้วถ้าขั้วไม่เหนียวนะคะลำต้นไม่แข็งแรงหรือลูกไม่แข็งแรงเขาก็จะร่วงหล่นนะคะเผลอๆไม่เหลือสักลูกนะคะแบบนี้นะคะที่เป็นกลุ่มๆแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ยายแมวมีสูตรเด็ดในการที่จะทำให้มะนาวของเราอยู่ทุกลูกนะคะแล้วก็ทำให้ขั้วเหนียวแข็งแรงนะคะเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เป็นกลุ่มแบบนี้เป็นพวงแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ค่ะและวัสดุที่จะไปบำรุงต้นมะนาวนะคะทำให้มะนาวขั้วเหนียวทำให้ลูกไม่หลุดจากขั้วนะคะติดผลผลิตเยอะนะคะออกยังไงก็ติดเท่านั้นนะคะนั่นก็คือเปลือกไข่ค่ะเพื่อนๆเปลือกไข่ที่เรา เก็บสะสมไว้นะคะก็จะล้างน้ำแล้วก็ตากนะคะค่ะเราจะนำเปลือกไข่ที่ตากแดดแห้งๆนะคะไปตำค่ะตำให้ละเอียดที่สุดนะคะแล้วหลังจากนั้นเรามาดูต่อค่ะว่าวิธีการจะทำยังไงต่อตามกันเลยค่ะ เปลือกไข่ที่เราจะนำมาทำนะคะได้ทั้งไข่เป็ดและไข่ไก่นะคะได้หมดค่ะยายแมวลืมบอกไปนะคะว่าในเปลือกไข่ของเราก็จะมีธาตุแคลเซียมและแร่ธาตุสารอาหารมากมายเลยนะคะ การบำรุงด้วยเปลือกไข่จะทำให้พืชของเรางามจริงๆค่ะ ค่ะตำให้ละเอียดขนาดนี้ก็พอแล้วค่ะ หลังจากที่เราตำเปลือกไข่จนละเอียดแล้วนะคะตามที่เราต้องการเราก็จะนำเปลือกไข่นะคะมาใส่ภาชนะอะไรก็ได้นะคะ หลังจากนี้เราจะใส่ด้วยน้ำส้มสายชูนะคะใส่ไปในเปลือกไข่ ค่ะน้ำส้มสายชูก็จะทำปฏิกิริยากับไข่นะคะเห็นไหมคะดูลักษณะของการย่อยสลายเพราะว่าในน้ำส้มสายชูก็จะมีกรดชนิดหนึ่งนะคะสามารถที่จะย่อยสลายเปลือกไข่นะคะโดยที่เราไม่ต้องนำเปลือกไข่ไปแช่น้ำนะคะเพราะว่าเปลือกไข่ก็เป็นธาตุแคลเซียมที่แข็งแรงนะคะก็ย่อยสลายค่อนข้างยากนะคะแต่ถ้าเราใช้วิธีนี้นะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆสารต่างๆที่อยู่ในเปลือกไข่นะคะก็จะออกมามากมายนะคะ ทำให้เรานำไปบำรุงต้นพืชทำให้ต้นพืชได้สารอาหารมากมายเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะกำลังย่อยสลายเกิดปฏิกิริยากันใหญ่เลยค่ะ ค่ะพอเขาเริ่มจะย่อยมากขึ้นเราก็จะช่วยเขาหน่อยนะคะเราก็จะคนเขาอยู่สักพักหนึ่งนะคะ เพื่อให้สารต่างๆออกมาให้มากที่สุดนะคะคนไปเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราคนเสร็จแล้วนะคะเราจะนำตัวนี้นะคะไปผสมน้ำเปล่านะคะเพื่อนๆแล้วก็นำไปรดราดหรือฉีดพ่นต้นมะนาวของเราได้เลยนะคะเพื่อทำให้ต้นมะนาวของเราแข็งแรงนะคะแล้วก็ทำให้ขั้วของมะนาวแข็งแรงขึ้นขั้วเหนียวนะคะทำให้ลูกไม่หลุดไม่หล่นนะคะก็จะนำไปผสมน้ำเปล่านะคะสำหรับแก้วนี้นะคะกับเปลือกไข่นะคะ ก็ผสมน้ำอยู่ที่สิบลิตรค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรานำไปผสมกันเลยค่ะ ค่ะในกระแป๋งนี้ก็จะเป็นน้ำเปล่าสิบลิตรนะคะเราก็จะผสมไปด้วยเปลือกไข่ที่เราผสมนะคะเมื่อกี้นะคะ ผสมไปเลยค่ะ ค่ะแค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ ปุ๋ยน้ำอย่างดีสูตรเด็ดที่ทำให้มะนาวของเราขั้วเหนียวแข็งแรงไม่หลุดไม่ร่วงนะคะ หลังจากนี้เราจะนำไปรดราดนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะนำไปฉีดพ่นก็กรองซะก่อนนะคะ เพราะว่ายังไงเปลือกไข่ก็ยังมีเศษอยู่นะคะ อาจจะทำให้ไปติดหัวฉีดพ่นและทำให้อุดตันได้นะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้กรองก่อนนะคะ ถ้าจะนำไปฉีดพ่นบริเวณใบหรือขั้วของมะนาวนะคะ หลังจากนี้เราจะไปรดราดกันค่ะ ค่ะส่วนเปลือกไข่ที่เหลือนะคะ เราก็สามารถหมักหรือว่าดองน้ำส้มไว้แบบนี้นะคะ นึกจะเอามาใช้เมื่อไหร่ก็ใช้ได้เลยนะคะ ครั้งต่อไปก็นำมาใช้ได้เลย ไม่ต้องตำไม่ต้องหมักให้เสียเวลานะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปรดราดต้นพืชต้นมะนาวกันค่ะ หลังจากที่เราได้ปุ๋ยน้ำหมักสูตรเด็ดมาแล้วนะคะ ด้วยเปลือกไข่นะคะ เราก็ลดราดไปที่โคนต้นนะคะ เพื่อสร้างความแข็งแรงและบำรุงต้นพืชไปในตัวนะคะ หลังจากที่เราบำรุงเขาแล้ว เขาก็จะไปสร้างความแข็งแรงให้กับขั้วของลูกมะนาวที่แตกมาใหม่นะคะทำให้ขั้วแข็งแรงขั้วเหนียวแล้วก็ทำให้ลูกของเขาไม่หลุดนะคะ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆลองนำไปใช้นะคะ รับรองได้ผลค่ะเพื่อนๆ ค่ะสำหรับการบำรุงต้นมะนาวด้วยสูตรเด็ดนะคะ ปุ๋ยน้ำทำให้มะนาวขั้วเหนียวลูกไม่หล่นง่ายนะคะ ลูกติดทนทานออกเท่าไหร่ได้เท่านั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะ มันบำรุงเขานะคะ ก็จะได้ผลผลิต ไม่ต้องซื้อต้องหาค่ะ